โอเค ฮัลโหล test โอเคนะ น่าจะโอเคแล้วล่ะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนรับดาบแบบ 100% เนาะ ซึ่งผมก็เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งหายป่วยนะ ก็ลองทำดูแล้วก็พอใช้ได้ระดับความยากของดาบเล่มนี้ ที่จะทำสำเร็จ เอาจริงๆมันก็ไม่ยากหรอก มันยากเฉพาะของดาบเปราะบาง โอเค เราจะไปดูเคสใหม่กัน โอเคนะ คราวแล้วรีวิวไม่เต็มเนาะสำหรับภารกิจ เราไปดูเคสของดาบใหม่เนาะ มีอะไรบ้าง ยำรวมสามหน่อ <laughs> ยำรวมมิตรเลยทีเดียว โอเค ภารกิจทำยังไงไหนดูสิ ตอนแรกก็งงๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ภารกิจอยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะ โอเค กดรับ เพิ่งมาทำนี่แหละ เดี๋ยวนะ อะไรบ้าบ้า โอเครับภารกิจ โอเค รับภารกิจเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ดูภารกิจครับ โอเค ตามนั้นเนาะ ที่ผมกด skip ไป <laughs> เย็น โอเค ทำตามมันกำหนดไว้เนาะ เล่นดาบพระจันทร์ เล่นดาบเปราะบาง เล่นดาบ speed โอเค มีอยู่3ดาบครับ เล่นให้มันเกินอ่ะ แล้วก็มากดเอาผ่านทีละเคสทีละเคสเนาะ ภารกิจก็จะผ่านได้ปกติ แล้วคุณก็จะได้ของมา แล้วคุณก็กด แล้วก็ถือดาบ แล้วก็ผ่าน ภาพในหัวประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> นี่กูสรุปเรียบร้อยใช่ไหม โอเค งั้นผมจะตัดไปช่วงที่ผมเล่นแต่ละดาบ จนถึงภารกิจแบบที่มันกำหนดไว้เนาะ ว่าเท่าไหร่ถึงมันจะผ่าน แต่จริงเล่นเลยทุกครั้งมันก็ผ่านเนาะ โอเค ดาบแรก ดาบพระจันทร์ อันนี้น่าจะง่ายที่สุดในเบสิก โอเค ผมก็ทำมาเกินเนาะ โอเคนะก็ผ่านละ ก็คือมันตัดออกไปเลยเนาะ เนี่ยถ้าใครไม่รู้ ก็คือมันจะตัดออกไปเลยตรงที่แบบตัวเลขของดาบพระจันทร์เนาะ มันก็ตัดออกไปเลย แล้วก็มาเริ่มทำดาบเปราะบางกัน โอเค reset ดาบเปราะบางก็จะเป็นของระดับยากสำหรับดาบนี้โดยเฉพาะ โอเค แล้วก็ไป ดาบเปราะบาง ดาบที่ยากที่สุดในเกม ผมขอตัดนะ <laughs> โอเค ผมมีความอดทนที่มีจำกัดมาก โอเคเนาะ ก็อันนี้มาก็วิธีการเล่นดาบเปราะบางนะเล่นไม่ยากเท่าไหร่ ก็ตามนี้เนาะ เวลาเล่น ก็ให้หันหน้าจอไปตรงที่เนี่ยหันเนี่ยผม อย่าให้ศัตรูมาชิดเราเกินมากกว่า1เนาะ สำหรับดาบเปราะบาง ซึ่งปกติผมไม่ได้รีวิวเนาะ สำหรับดาบนี้เล่นยังไง เล่นในมือถือก็เล่นได้เห็นปะ แค่นี้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ ดาบเล่นไม่ยาก จริงๆ <laughs> เล่นไม่ยาก แต่ชอบตายในเวลาแบบเคสก็จะผ่านอย่างเงี้ย แม่งชอบตายเว้ย แล้วดาบนี้แม่งมีปัญหาตรงที่ว่าบางทีอ่ะ มอนในแมปอ่ะ แม่งตีไกลกว่าตัวเราเว้ย แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ แม่งน่ารำคาญชิบหาย อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะ แล้วแต่ประสบการณ์ที่ท่านผู้ชมเคยเจอเนาะ แต่ผมเจออย่างเงี้ย เนี่ย ปกติมันต้องตีอย่างนี้ได้ฮะ แต่แบบพอผมทำอย่างงี้เว้ย มอนแม่งตีผมโดนเว้ย ไม่รู้เป็นไร แต่ข้อเสนอที่ผมแนะนำนะ อย่าให้มอนมันชิด แนะนำว่าให้มาตีทีละตัวทีละตัวเหมือนผมเนาะ ต่อเนื่องได้แต่อย่าให้มอนชิดกัน ไม่งั้นคุณตุย <laughs> ไม่งั้นตาย มันจะเป็นดาบที่เล่นแล้วหัวร้อนมาก ดาบนี้ เหรียญหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปอีกสักนิดหน่อย ดู โอเค นี่ก็คือ309แล้วผมลืมไปแล้วว่ะ ว่ามันเท่าไหร่ถึงมันจะไปกรอบบางเราจะหาย ชิบหายละ ตี ตี ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ คือหันหัวแบบเนี้ย แล้วก็ตีไว้ เนี่ย การันตีได้ แต่บางทีอ่ะ แม่งเซิร์ฟแม่ง ping เว้ย แล้วแบบ <laughs> มันตีเราแบบระยะไกลอ่ะ ตีแบบ sniper ไกลกว่าเราอีกอ่ะ แล้วเราต้องแบบต้องคิดกับมันอย่างเงี้ย แบบนี้ก็เลยเสี่ยงหน่อยเนาะ ซึ่งผมก็มีวิธีมานำเสนอด้วย วิธีทำให้เล่นดาบนี้แบบง่ายๆนะ ถ้าสมมุติว่าคุณแพ้แล้วคุณตายอ่ะ <laughs> สำหรับคนขี้แพ้นะ เหมือนผมอ่ะ ผมขี้แพ้นะ เวลาเล่นดาบเนี้ย <laughs> เล่นเก็บผ่านแล้วก็ตายอย่างเงี้ย แม่งเป็นประจำเกิดกับผมเว้ย ผมก็เลยแบบ ทำไม่ไหว โอเคนะ ผมจะสอนวิธีการเล่นดาบนี้แบบง่ายที่สุดในเกม กลายจากระดับง่ายกลายเป็นระดับ เอ้ย จากระดับยากกลายเป็นระดับง่าย พูดว่าอย่างนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยว ผมขอเล่นไปอีกสักแป๊บหนึ่ง จากเสียงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตัดไปช่วงนี้อันนี้กัน โอเคเนาะ นี่ผมตายไปแล้วเนาะ นี่คือวิธีการเล่นที่แบบ ง่ายและซอฟที่สุดสำหรับคนที่ไม่ผ่านเนาะ ก็คือเล่นเอาอีก ID หนึ่งมาช่วยครับ แล้วคุณก็ทำอย่างนี้ ทำเหมือนผมอ่ะ แค่นี้เลยเว้ย ดาบเนี้ย ไม่จะกลายเป็นดาบ easy ทันทีเว้ย คุณไม่โดนตีหรอกครับ เนี่ยเห็นปะ ให้ยังไงก็ไม่โดนตี ผมอัดคลิปจนจบยังได้เลย <laughs> ส่วนดาบบาง โอเค แต่เรามาทำภารกิจเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเร่งความเร็วนิดหน่อยสำหรับคลิป DVO โอเค ผมก็เร่งความเร็วคลิปมาอีกนิดหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เพราะเราไม่ได้มาเล่นดาบบางให้ดูเนาะ โอเค นี่ก็คือเป็นวิธีที่ผมแนะนำนะ ถ้าคุณมีเพื่อนคุณก็ทำเหมือนผมเนาะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะเร่งความเร็วระดับ 0.1 แล้วมันก็คลิปมันก็จะเร็วขึ้นนิดหน่อย <laughs> ดูแล้วมันน่าจะนาน โอเค ส่วนเสียงผมก็คงจะช้าเนาะ เพราะผมพากย์ทีหลัง โอเคเนาะ นี่คือเราออโต้ เราขยับอันนี้ไปนิดหน่อยเนาะ ผมขยับไป เราก็จะโดนตีปกติ แต่จริง 35 เนี่ย ผมแนะนำว่าคุณยืนไปตีเองนะครับ จนถึง 250 เนาะ มันก็จะเป็นร่างแดง ร่างแดงค่อยทำมาอย่างเงี้ย ทำอย่างที่ผมทำ โอเค คือไม่ต้องแบบเอาไอ้ตัวขาวๆเราเนี่ย ไอ้ร่างคนดูเนี่ย ยืนออกมาประมาณห่างๆเลยแล้วไม่ต้องเข้าไปสนามรบมาก ถ้าคุณไปเข้าไปสนามรบมากกลายเป็นว่าคุณจะตายแทนเนาะ เพราะว่าเวลาเราฆ่าได้มันก็มันก็กลับไปยืนอยู่ที่จุดเกิด แล้วหลังจากมันเป็นจุดเกิดเสร็จมันก็จะมาเล็งคุณครับบางที มันมีโอกาสหลุดเนาะ แนะนำว่าอย่าโลภมาก <laughs> โลภมากก็จะตายไวครับ ไม่แนะนำให้คุณไปเดินตีแนวหน้าอย่างนี้เนาะ ถ้าสำหรับเป็นร่าง 250นะร่างเลือดเหลือหนึ่งไม่แนะนำให้เดินเป็นอย่างนี้นะ ไม่งั้นตุย เพราะว่ามันยืนไม่ไหวไป โอเค เดี๋ยวผมจะตัด โอเคนะ ก็ประมาณนี้เนาะ เวลาเล่น ประมาณนี้เลย มันง่ายมาก <laughs> สูตรนี้ ลองเอาไปใช้ดู <laughs> คือตอนที่ผมตายนะเว้ย ผมจะบอกให้ มันเหลือเพียงแค่ประมาณผมได้มา500แล้วเว้ย จะเล่าอะไรไปแบบนี้ ได้มา500แล้วเว้ย แล้วแบบผมก็เล่นตามปกติเว้ย แล้วผมก็โดนมันตีตายแบบ มันตีไกลอ่ะ แม่งเซ็งมากเลย ผมก็เลยมาทำสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมดูก็แล้วกัน ไม่กักละ <laughs> ตอนแรกว่าจะโชว์เท่สักหน่อยเว้ย แต่ไม่อ่ะ เอานี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ <laughs> ไม่ไหวเนี่ยโอเคเนาะ วิธีการทำดาบบอบบางก็ทำประมาณนี้เนาะ challenge คือมันทำไม่ยากหรอก ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าร่างบอบบางจะแตกเนาะ ทำไปเรื่อยๆ คือมันทำไม่ยากครับสำหรับดาบนี้ แค่คุณต้องใช้ trick น้อยๆหน่อย เพราะว่าดาบนี้เขาก็ไม่ได้จำกัดที่คุณต้องไปเล่นเซิร์ฟกับ player คนอื่น ซึ่งมันก็ง่าย ต่อให้มีกับคนอื่นจริงๆ คุณก็เล่นเซิร์ฟที่มีคนน้อยๆ คนน้อยๆคุณก็เรียกหาครับ มันไม่ยากหรอก <laughs> อันนี้ผมยอมเสีย10 Robux เลยนะเว้ยเพื่อทำไอ้ดาบโง่เนี่ย <laughs> กูหัวร้อน โอเค10 Robux ก็ไม่เยอะหรอก ผมมีหลาย Robux อยู่มีเป็นพันอ่ะ ตีประมาณนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันจะอัปเดต ผมไม่รู้หรอกครับว่าคนอื่นรีวิวแบบเดินจุกตีนู่นตีนี่ให้ทำครับ แต่ผมไม่ครับ ผมสอนนี่เลย วิธีที่ทำดาบบอบบางง่ายที่สุดในเกมแล้วเว้ย <laughs> นี่แหละเว้ยคือวิธีที่ทำดาบบอบบางที่ง่ายที่สุดแล้วเว้ย ไม่มีอะไรที่ง่ายไปมากกว่านี้ละ ไม่ต้องเดินจุกให้เหนื่อยแถม ไม่ต้องตีทีละตัวด้วยเนี่ย ตีทีละ3ตัว4ตัวเนี่ย แป๊บเดียวก็ผ่าน โอเคเนาะ ผมจะตัดตอนที่ผมเล่นดาบนี้จนถึงอันนี้แล้วเนาะ จนถึงร่างบอบบางแบบมันแตกไปแล้วอะก็บอบบางอะนะ โอเคตัด โอเค ผมก็จะตัดมาตอนที่ได้409แล้วนะ นี่ ผมพลาดว่ะเมื่อกี้อะ ที่เหลือเดี๋ยวประมาณเนี้ย แล้วแบบ โอ้โห แล้วแม่งตีไก่ไง มอนน่ะ แม่งไม่ปานีกูเลยเว้ย คือดาร่างนี้เว้ย แม่งไม่ปานีกับโทรศัพท์ผมเว้ย แม่งแหลกเว้ย ดูดิ แม่งแหลกเว้ย ผมตีไปอีก60เนาะเพื่อชัวร์เรื่องภารกิจนิดหน่อยเอาผมจะตีไป60ดูดิดูโทรศัพท์ผมแหลกดิ ไม่ไหวผมจะตีไปอีก60เนาะเดี๋ยวผมตัดไปที่ส่งเคสโอเคเนาะอันนี้คือผมส่งเคสแล้วเนาะ ก็62 5 62ใครจะทำตามผมก็ได้นะ โอเคนะเคสผ่าน ต่อไปก็เหลือดาบ speed ทีนี้ก็หวานครับเพราะดาบ speed แม่งทำง่ายครับ <laughs> ทีนี้ก็หวานเลย โอเคดาบบอบบางผ่านแล้วดาบอื่นก็ easy ละมั้ง โอเคเนาะดาบต่อไปก็คือดาบนี้เล่มนี้เนาะ โอเค ดาบเล่มง่ายๆ โอเคเอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนที่ max เลยก็แล้วกันเพราะดาบนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ โอเคผม max แล้วเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะที่ผมเล่นก็ เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็กดเลยครับ โอเคละส่งเคสเนาะ โอเคส่งโอเคคุณก็จะได้ของมาได้รับเหรียญเนาะ ก็ไม่ยากนะผมว่า <laughs> ถ้าใครทำเหมือนผมอ่ะมันก็จะกลายเป็นดาวที่ทำง่ายทันที แค่นี้เนาะคุณก็ได้ของมาแล้วโอเคของก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าเราก็ลอง reset แล้วเราไปดูอันต่อไปกันก็คือเราไปดูดาบนะว่าถือได้หรือเปล่า ถ้าผม reset ไปอย่างเงี้ย แต่ลองดูซิมันถือได้หรือยังคือกูก็ไม่รู้หรอกกูกลัวกูต้องไปเริ่มใหม่จริงๆเลยว่ะ เอาจากใจนะ ถ้าเริ่มใหม่แล้วงานช้างกูแน่นอน เกลียดทำเลย ดาบเหี้ยนี่จริงๆ <laughs> เห็นดาบบอบางแล้วใจมันท้อว่ะขี้เกียจทำจริงๆโอเคเราก็ไปดูดาบต่อโอเคนะ โอเคเล่นได้ปกติเนาะ ก็ถือได้เนาะเลือดมี300มี skill ฟันดาบชุ่งชิงโอเคใครอยากรู้ก็ลองมาทำดู ทำไม่ยากหรอกครับทำตามผมนะมันจะง่ายแต่คุณเล่นแบบโซโล่แล้วทำด้วยตัวเองก็ยากหน่อย โอเคก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน